ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนนักศึกษาประชาชนนะคะกำลังเดิน ขบวนแห่นะคะบริเวณหน้าอำเภอตาลสุมเข้ามายัง อนุสาวรีย์หลวงปู่เจ้าปู่ผ่านพระวงศ์ของเรานะคะขอต้อนรับท่านนะคะวันนี้มาด้วยชุดสีชมพูอย่างสวยงามนะคะค่ะ เป็นภาพนี้นะคะเก็บบรรยากาศภาพนี้มีความรู้สึกว่า ประทับใจนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ร่วมมือร่วมใจกันหรือว่าพร้อมพลังกันนะคะในการ ประกอบพิธีบวงสรวงหลวงเจ้าปู่ปานภูวงศ์ในครั้งนี้ค่ะท่านสุวิทย์คะ
กับท่านนายอำเภอนะครับจะวางขันวักเวงบริเวณเบื้องหน้าอนุสาวรีย์นะครับเจ้าปู่ผ่านภูวงศ์นะครับ สำหรับหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับ ให้วางนะครับบริเวณสองข้างของโต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับก็จะเป็นโต๊ะสีขาวที่ประดับผ้าสีขาวไว้นะครับ
กล่าวขานอริยพุทธาบารมี นักปราชญ์นักแล นักเทศเสียงดี หลวงพ่อบุญ
ขอเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้นั่งพัก สักครู่นะครับ
เจ้าคุณสุนทรปริยัติเม
กับขออนุญาตนะครับสามารถวางได้ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวาครับวางได้เลยนะครับวางเป็นแถวครับ ท่านวางเสร็จแล้วนะครับขอเชิญนะครับ